เราเพิ่งทำมาห้าปีเองอะทำไมเราจะยอมแพ้แล้วเหรอทำไมเราจะล้มลงแล้วเหรอไม่ได้เรามีกำลังเรามีการศึกษาเรามีความรู้เรามีความคิดเรามี connection เรามีเพื่อนฝูงที่ดีทำไมเราจะหยุดเราไม่หยุดเราจะไปต่อจนกว่าคำว่าประสบความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับเรา
คือเป็นตาสั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสั่งหน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นถึกใจจัง มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Surry Hills ค่ะ เราจะพาคุณไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่อดีตเคยเป็นนักร้อง แต่ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจในออสเตรเลีย ซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างวางขายในออสเตรเลีย แต่ที่หนีไม่พ้นและนิยมสูงสุดก็คงจะเป็นหมูยอดวงดาวค่ะ
ความหมายของแบรนด์ของเราใช่ไหมครับเริ่มต้นที่อร่อยดีตอนนั้นคิดอะไรไม่เยอะเลยเฮ้ยชอบคำนี้แต่สรุปว่ามันไปซ้ำกันกับสินค้าของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแต่ว่าการเปลี่ยนของเราเนี่ยมาเปลี่ยนกันช่วงตอนที่เราเริ่มมีหุ้นส่วนคนใหม่น้องเอ็ดดี้นะครับซึ่งก็มีการพูดคุยกันเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะเราสองคนเนี่ยแม่ชื่อดวงดาวเราก็เลยว่าต้องดวงดาวเพราะว่าแบรนด์นี้มันเหมาะกับอาหารมากๆอ่ะแบรนด์นี้แหละมันจะทำให้เราเจริญก้าวหน้าในชีวิตอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยใช้ชื่อเขามาดวงดาว
เธอน่ารักจนเกินจะทน จนเกิน
และนี่ก็คือโรงงานผลิตหมูยอดวงดาวค่ะ อยากรู้ไหมคะว่ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง อยากรู้ตามมาดิ
ภาษาไทย คือเป็นตาสั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ๋ย
สวัสดีครับ พี่ชื่อคม นริศสามภัยวรกิจนะครับ เป็น director ของบริษัท ดี ดี Group Australia ซึ่งมีหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งอนาวินปิยชาติหรือเอ็ดดี้นะครับ เป็นหุ้นส่วนที่แบบไม่มีความเหมือนกันเลย อายุแค่ ยี่สิบ กว่าปี เราก็ไปเยอะแล้วนะ แต่เรามี mindset ที่ค่อนข้างจะเหมือนกัน เขาเป็นรุ่นใหม่เราเป็นรุ่นเก่า แต่เราเอาจุดนี้แหละมาเป็นประโยชน์ให้กับบริษัทเรา เพราะว่าบริษัทเราจะได้มีความใหม่ด้วย แล้วก็ยังมีความเป็น old style ในการทำธุรกิจด้วย
ได้แต่กลัว
จุดเริ่มต้นของดวงดาวนะครับมันเกิดขึ้นประมาณเจ็ดปีที่แล้วกลับไปอยู่เมืองไทยนานมากๆเลยแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่นี่นะครับก็เลยต้องคิดว่าเฮ้ยต้องทำมาหากินอะไรกันดีอะไรเงี้ยก็เลยเดินสำรวจตลาดครับก่อนที่เราจะกลับมาอยู่ที่ซิดนีย์เนี่ยเราก็ทำร้านอาหารอยู่ที่เมืองไทยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มชอบการทำอาหารคิดว่าน่าจะทำธุรกิจทางด้านอาหารแต่น่าจะเป็นการผลิตผลิตภัณฑ์มากกว่าก็เลยเดินสำรวจตลาดครับไทยทาวน์นี่เดินกันแบบ สามสี่ เดือนเลยกว่าจะรู้ว่ามันควรจะเป็นหมูยอเพราะว่าหมูยอเนี่ยเป็นสินค้าที่เรากินกันมานานมากในซิดนีย์แต่เชื่อไหมว่าหมูยอที่นี่มันมีกลิ่นอ่ะแล้วก็มันมีความเป็นแป้งเยอะๆมันแข็งๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยอยากให้คนไทยที่นี่ได้กินหมูยออร่อยๆอ่ะแล้วเราเป็นคนอุบลด้วยหมูยออุบลมันโคตรอร่อยมันโคตรดังอะไรเงี้ยพ่อแม่เราก็มีสูตรอยู่แล้วก็เลยแบบเฮ้ยลองดูลองทำหมูยอดูอะไรเงี้ยก็เลยพัฒนาสูตรกันมาประมาณเกือบสามเดือนได้นะครับกว่าจะเป็นหมูยออุบลขึ้นมาหมูยอพริกไทยดำนะครับเพราะว่าวัตถุดิบที่นี่มันค่อนข้างจะแตกต่างจากบ้านเราบ้านเราเนี่ยมาปุ๊บหมูมันสดมากๆอ่ะมันมาจากโรงฆ่าสัตว์ซึ่งการทำหมูยอถ้าเป็นหมูที่สดๆเนี่ยมันจะอร่อยมากแต่หมูที่นี่มันจะเป็นหมูที่แช่แข็งมาเนาะแล้วก็พยายามปรับสูตรจนวันนึงมันก็ใกล้เคียงที่สุดกับหมูยออุบลมากที่สุดก็เลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มมั่นใจแล้วที่จะปล่อยทางตลาดนะครับ ปัญหาในการทำหมูยอใช่ไหมถ้าคิดตอนนี้แบบโคตรเหนื่อยเลยนะ <laughs> แต่ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากๆด้วยความที่เราไม่เคยเป็นผู้ผลิตอะวันหนึ่งเรามาเป็นผู้ผลิตอาหารซึ่งประเทศเนี่ยมันเข้มงวดมากในเรื่องสุขลักษณะนะครับเรื่องความสะอาดเอาจริงๆยอมรับตามตรงเลยว่าเริ่มทำหมูยอจากห้องนอนอะเคยเช่าอยู่ master room ก็ลองทำซื้อเครื่องปั่นเล็กๆมาแล้วลองบดหมูกันลองทำจนกว่ามันจะเป็นอ่ะเริ่มจากการให้เพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันประมาณ หกเจ็ด คนเนี่ยชิม สาม เดือนนะจนเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละหมูยออุบลใช่เลยหมูยอพริกไทยดำก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจละเริ่มอยากจะออกตลาดละแต่ว่าก่อนที่จะมันจะเป็นหมูยอออกมาได้เนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของหมูนะครับบางทีหมูเหม็นบ้างแหละเจอหมูที่แบบแดงบ้างคือต้มยังไงก็ไม่สุกนึ่งยังไงก็ไม่สุกก็เลยต้องโทรศัพท์ไปปรึกษากับ pork dot com dot au นะครับว่าเออทำไมมันหมูเหม็นนะทำไมหมูมันแดงอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเฮ้ยเป็นเรื่องปกติอยู่ที่เราเลือกว่าจะใช้หมูแบบไหนก็เลยรู้วิธีการเลือกหมูตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ได้ความรู้เลยว่าอ๋อหมูอย่างเงี้ยมันคือหมูอะไรอะไรเงี้ยครับ เราทำมาแล้วประมาณเจ็ดปีจากอร่อยดีนะครับจากที่เริ่มทำในห้องนอนก็ทำประมาณวันละยี่สิบก้อนแล้วก็ไปส่งที่ร้านเจริญชัยร้านรังผึ้งเป็นสองร้านแรกเลยนะครับที่ขายสินค้าของเราก็ขายอย่างนั้นมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นแล้วก็ว่าเอ้ยเริ่มมี feedback ดีหกเดือนก็เริ่มขยับขยายจากยี่สิบเป็นสี่สิบ ห้าสิบจนทุกวันนี้ที่เป็นดวงดาวแล้วนะครับก็ได้ไปเปิดตลาดที่ต่างรัฐเมลเบิร์นวิกตอเรียไปที่เวสเทิร์นออสเตรเลียที่เพิร์ธแอดิเลดแล้วก็ที่ดาร์วินและก็ควีนส์แลนด์ด้วยตอนนี้ก็อย่าพูดเป็นหลักร้อยแล้วกันเนาะ <laughs> น่าจะหลายหมื่นก้อนก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของการทำธุรกิจของเราที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าเออมันก้าวหน้าขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย จุดเด่นของแบรนด์ดวงดาวนะครับอย่างแรกเลยมันเป็นความทุ่มเทในการทำอาหารจริงๆสังเกตได้ว่าน้ำยำของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำเลยสักนิดทุกอย่างจะเข้มข้นทุกอย่างจะอร่อยวัตถุดิบจะต้องดีผักชีแพงแค่ไหนต้องใส่กระเทียมแพงแค่ไหนก็ต้องใช้ไม่เคยลดเราเชื่อว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้ลูกค้าเห็นจริงๆว่ากินดวงดาวเมื่อไหร่ก็อร่อย จุดเด่นของหมูยอสิ่งที่เรามั่นใจมากๆก็คือเราเลือกซัพพลายเออร์ที่ขายหมูที่ดีที่มีคุณภาพหมูเหม็นเราจะไม่เอาเราจะไม่ออกตลาดเลยอย่างที่สองก็คือรสชาติมันจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นเป๊ะแล้วเราจะรู้เลยว่าหมูยอพริกไทยดำบ้านเรารสชาติเป็นยังไงเนี่ยเราจะคงไว้อย่างนั้นเลย ถามว่ากลัวไหมที่จะทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้โดยส่วนตัวเลยว่าไม่กลัวเลยเพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะทำให้สุดจนขาดทุนย่อยยับแล้วรู้ตัวว่าไปไม่ได้วันนั้นแหละถึงจะเลิกตั้งแต่ที่ทำมายังไม่เคยมีอารมณ์นั้นเลยมีแต่อารมณ์ว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มันดีขึ้นมันต้องดีขึ้นสิพรุ่งนี้จะดีกว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นแน่ๆจะรู้สึกอย่างนี้มาตลอดถามว่าเป็นคนดื้อรั้นไหมเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ไหวลองทำอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันไม่ใช่อะเรามาถูกทางแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังมีข้อจำกัดในชีวิตบางอย่างข้อจำกัดในการทำธุรกิจบางอย่างที่ทำให้เรายังไปได้ไม่ถึง ผมคุยกับนักธุรกิจคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆพี่ต่ายส้มตำยี่สิบสี่นะครับเป็นลูกชิ้นส้มตำที่ดังที่สุดของซิดนีย์นะครับเคยคุยกับเขาผมถามคำถามเดียวผมเจอคนประสบความสำเร็จผมจะถามเขาคำถามเดียวว่ารู้สึกว่าตัวเองรวยเมื่อไหร่ พี่ต่ายทำธุรกิจมายี่สิบกว่าปีเขาบอกว่าผมเพิ่งรู้สึกรวยเมื่อห้าปีที่แล้วนี่เองที่มีเงินซื้อบ้านซื้อรถอยากใช้อะไรก็ใช้เราก็เลยรู้สึกว่าเราเพิ่งทำมาห้าปีเองอะทำไมเราจะยอมแพ้แล้วเหรอทำไมเราจะล้มลงแล้วเหรอไม่ได้เรามีกำลังเรามีการศึกษาเรามีความรู้เรามีความคิดเรามี connection เรามีเพื่อนฝูงที่ดีทำไมเราจะหยุดเราไม่หยุดเราจะไปต่อจนกว่าคำว่าประสบความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับเรา การทำธุรกิจของพี่เมื่อก่อนจะเป็นแนวสบายๆนะครับคิดนะว่าเฮ้ยสบายแบบนี้แหละจริงๆแล้วไม่ใช่วันหนึ่งที่เราสบายตามใจตัวเองมีวันหนึ่งนะพี่แบบมองกลับมาดูบัญชีตัวเองเฮ้ยเงินหายไปไหนหมดเนี่ยตกใจทำยังไงดีแต่ด้วยความที่เราไม่เคยเชื่อว่าเฮ้ยต้องทำบัญชีนะต้องมี management นะเรารู้แค่ว่าเฮ้ยหาเงินมาได้เข้ากระเป๋าเราเดี๋ยวเราก็จ่ายพรุ่งนี้อยู่ดียังไงก็เป็นวนอยู่ในเนี้ยอยู่ในกระเป๋าเราจนวันหนึ่งมาเจอหุ้นส่วนเราเนาะเอ็ดดี้เข้ามาดูแลเรื่องการทำบัญชีแล้วก็การใช้จ่ายในบริษัทเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูไม่เชื่ออย่างนี้มาตั้งนานวะคือเราเห็นชัดเจนเลยครับว่าเงินบริษัทมันมีเท่าไหร่แล้วมันจะสร้างได้อีกเท่าไหร่แล้วมันจะเอาไปทำอะไรได้อีกในวันนั้นพี่เชื่อเลยว่า management กับบัญชีเนี่ยมันสำคัญมากๆสามารถเปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกชีวิตพี่ได้ขนาดนี้
จังซี่ละเนาะอีนางเอ้ย
สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจและประสบความสำเร็จอันนี้พูดในฐานะคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ต้องเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จวันนี้เราทำเท่านี้พรุ่งนี้มันต้องดีขึ้นเราต้องมีความเชื่อก่อนเลยอันดับแรกว่าเราจะทำได้เชื่อในสิ่งที่เรามีด้วยเราจะทำอะไรเราต้องคิดให้ดีตั้งแต่แรกจุดที่ยากที่สุดคือต้องคิดให้ตกผลึกให้ได้ว่าคุณทำอะไรได้คุณเก่งเรื่องอะไรจุดแข็งของคุณคืออะไรพอตกผลึกได้แล้วสิ่งที่คุณต้องมีคือคุณต้องเชื่อว่ามันจะไปได้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ พี่เชื่อว่าพี่เริ่มจากติดลบ วันนี้ธุรกิจก้าวมา สี่ห้า เท่า ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ถือว่ามายืนณจุดหนึ่งละ ใกล้ๆจะถึงยอดเขาละ ระหว่างนี้จนถึงยอดเขามันก็ยังต้องมีอุปสรรคอะไรอีกเยอะนะครับ จริงๆแล้วทำธุรกิจทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้ว อย่าท้อ อย่าหยุดคิด อย่าหยุดทำ การสม่ำเสมอในการทำธุรกิจนี่สำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเราไม่สม่ำเสมอ ลูกค้าจะลืมเราเร็วมาก ถ้าไม่มีสินค้าวางสักเดือนหนึ่งดีไม่ดี มีตัวอื่นมาแทรก แล้วนั่นคือการเปิดโอกาสให้ลูกค้าไปลองชิมยี่ห้ออื่น และนั่นคือจุดหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณก็ได้
นางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสัง
ถ้าพูดถึงแบรนด์ดวงดาวอยากให้ลูกค้าคิดถึงอะไรใช่ไหม ความอร่อย นี่คือสโลแกนของเราเลย ความอร่อยจากดวงดาว ไม่ได้มาจากดวงดาวนะ แต่ว่าเป็นความอร่อยที่ดวงดาวคัดสรรมาแล้ว คิดมาแล้วว่าอยากให้คุณได้กินของอร่อยอ่ะ ต้องพูดถึง ต้องบอกต่อ แล้วก็กลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆ อยากให้คนรู้สึกว่ากินแล้วมีความสุข
แค่รอยยิ้มสะกดใจฉัน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของคนไทยที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในออสเตรเลียค่ะ และใครที่กำลังมองหาหมูยอดีๆ มาทำอาหาร หมูยอดวงดาวเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คุณค่าแก่การอุดหนุนค่ะ
ยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสัง หน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นถึกใจจัง มีแฟนหรือยังฮักอายได้บ่ ทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะเนาะ oh baby ฉันยังไม่เคยจะเจอคนไหน น่ารักน่าชัง หน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสช่างถูกใจจัง มีแฟนหรือยังรักกันได้ไหม มีแฟนหรือยังฮักอายได้บ่